ฮัลโหลสบายดีตอนเช้า พ้อกันอีกแล้วเนาะกับนางนางหลวงพระบาง มาเบิ่งเนาะมื้อนี้เฮาเฮามีหยังกินนี่เฮาสิเฮ็ดหยังกินนี่ เห็นบ่เฮาสิเฮ็ดข้าวปุ้นข้าวปุ้นยายมา เห็นบ่มันมีอ่าน่ะอ่าบักเผ็ดข่าใบขี้หูด หัวสิงไคผักบัวผักเทียม หัวกระชายเนาะส่วนประกอบของมันปลานิลอันนี้น่ะธรรมดา ยายมาเลาสิใส่อั่นปลาข่อหรือว่าปลาดุก บ้านเราแต่กี้ก็มีแต่ปลาข่อปลาดุกหั้นแหละเนาะส่วนหลาย เดี๋ยวส่วนอ่าเครื่องปรุงมันก็มีปลาแดกแป้งนัวเกลือน้ำปลาเท่านั้นแหละ โอเคบัดนี้เราสิก็สิใส่เครื่องเนาะใส่เครื่องอ่ะนะต้มน้ำฟดแล้วเอามาใส่โลดเด้เอาใส่ลงไปบัดนี้ ใส่ทุกอย่างแหละไปที่ผักบัว
กระเทียม บัว
ธรรมดานะแม่ใหญ่มาอันยายมานี่เลาก็สิอันน่ะเลาก็สิอ่าปิ้งนั่นแหละไปผักบัวผักเทียมแต่ว่ามื้อนี้อั่นนางนางฟ้าวสิออกไปเวียกนอกแหน่ซอกซื้อเครื่องมาเฮ็ดเรือนเฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนนี่แหละฉุกเฉินก็เลย ใส่เลยซะบ่เป็นหยังดอกเนาะเห็นบ่คันแล้วเราก็สิเอาอันต้มมันเปื่อยมันสุกแล้วก็สิเอาออกมาตำบักเผ็ดผักบัวผักเทียม แล้วก็อั่นเป็นข่าหัวสิงไคใบขี้หูดนี่เราบ่ตำเนาะใส่ปลามันจั่งซั้นเลย
ใส่เกลือก่อนก็ได้นะ
เออบัดนี้อะน่ะสิใส่เกลือเนาะใส่เกลือปรุงเข้าไป ยายมานี่เลาเป็นคนน่ะนะโพนพิสัยหนองคายเนาะแล้วแต่กี้สมัยแต่กี้คุณสามีเว้าให้ฟังว่าเลาสิข้ามมาข้ามมาน่ะฝั่งลาวมาขายเครื่องอยู่ฝั่งลาวข้ามไปข้ามมาแหละไปเราอยู่เราอยู่บ้านเดียวกับอันบ้านแม่ย่าแหละไปบัดนี้เราก็สิเอาปลาลงเนาะคันแม่นปลาข่อนี่แฮ่งแซ่บเลยจูเจ้าเอ้ยธรรมดาก็แม่นปลาข่อแหละบ้านเราปลาข่อแล้วก็ปลาดุกเนาะแต่ว่าอยู่นี่ส่วนหลายสมัยใหม่เราบ่มีแนวนั้นเราก็สิใช้ปลานิลนี่แหละไปแทนแซ่บคือกันอืมจักหน่อยเรามาเบิ่งขั้นตอนการตำเนาะต้มไปก่อนเด้จูเจ้าข้อยลืมเลือดกินนี่เลือดเอาไปไว้ในตู้เย็นเอาออกมาแล้วเตรียมใส่บัดสุดท้ายเนาะเลือดนี่บัดสุดท้ายเราจั่งมาใส่บ่เป็นหยังเนาะลืมก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเราก็สิเอามาใส่อยู่จักหน่อยถ้ามันฟดแล้วก็มาตำบัดนี้เราก็สิได้ตำเนาะบัดนี้ตำบักเผ็ดบัวผักเทียมก่อนกระชายนำแล้วทีหลังแล้วจั่งแม่นปลาเนาะเอาตำเลยเอาตำเด้บัดนี้เราก็อั่นตำมันนี่แหลกละตำเครื่องมันแหลกแล้วก็สิเอาปลาลงบัดนี้นะปลาลงเลยบาดนี้ บัดนี้เราก็ตำปลาบัดนี้นะ ตำปลาก็บ่จำเป็นต้องแลกหรอกย่างๆๆๆๆแล้วก็ไปใส่โลด จองอะบ่แม่นดำหยังเด้อเฮ็ดข้าวก่ำเด้อจูเจ้า สิซอกซื้อใหม่อยู่ซอกซื้อหมดนี่ก็บ่มี คุณสามีอ่ะสะเด็ดผัวมักแฮงจองตัวนี้ เด้บัดนี้เราก็สิเอาเครื่องใส่ ตักเครื่องลงบัดนี้นะที่เราตำมัน ลงหม้อไปเลย ข้าวปุ้นยายมาเนาะ ข้าวปุ้นยายมา แซ่บบ่ วันนี้ตอนเลือดเนาะก็สิเอาลงเลยตอนเลือดก็ได้
งบ
ใส่ตอนเลือดหมดเลยบัดนี้ น้ำข้าวปุ้นยายมา บ้านทินดุง แดนเมือง บ่เราอยู่ดอกหวา โอเคบัดนี้ถึงขั้นอันถึงขั้นตอนปรุงเครื่องเนาะ ใส่ปลาแดก ปลาแดกก็สิบ่ใส่น้ำอิดแน่เพราะว่า มันสิคุ้มกุ้มเฮือน <laughs> ก็เลยอั่น ใส่ทีหลังซะ แล้วมื้อจังมาใส่ก็บ่เป็นหยังดอก น้ำปลาแดกแล้วก็น้ำปลาบัดนี้ ปลาแดกน้ำปลาแป้งนัวเกลือไป
อืม เกลือใส่ก่อนละ
ส่วนผสมเออเกลือใส่แล้ว ส่วนผสมว่าซิซะ
มักนัววะ
นัวพอละ
โอเค
แป้งนัวบัดนี้นะ โอเคมากินแซ่บๆน้ำขันเด้อซีมมึงดู
แล้วก็จังซีมซีมเบิ่ง
ซีมมึงดู
เด้อ
เจ้าซีมเด้อ
โอเค
เอาซีมให้เบิ่งแน่
มาคนที่ว่านั่นน่ะ
แซ่บบ่
อืมแซ่บแต่ว่าจางน้อยหนึ่ง
จางใส่เกลือใส่
ใส่
น้ำปลาใส่ปลาแดกใส่รสใส่หยังก็ใส่
ใส่ปลาแดกซะ อืม
โอเค
เอ๊ะ
โอ้แต่แซ่บ
โอ้ตึม ตึมเบิ่งนัวหน่อยหนึ่ง
เอาบ่พอแป้งนัวว่าซะ
ใส่อีกน้อยหนึ่ง
ข้าวปุ้นยายมาต้องนัวๆบ่
เออก็ธรรมดา
มันจึงแซ่บ
แต่ก่อนเขาบ่ได้กินแป้งนัวหลายคือสมัยนี้นะ
แม่นว่ะ อ๋อแต่ก่อนบ่ได้กินแป้งนัวหลาย
ราคาแป้งนัวนี่แพง
อืม
เดี๋ยวนี้ถูก
เดี๋ยวนี้แป้งนัวถูกเนาะ
ซีมอีกบัดหนึ่ง
ซีมก็แซ่บแล้วแหละบาดนี่ เอาเบิ่งตอนซีม แซ่บมันบ่บัดนี้
โอ้ครับ
แซ่บแล้ว
แต่ว่าจะจางหน่อยหนึ่งเฮ้ยบัด
เอา เอาจางเกลือซะน่ะ ใส่เกลือ บ่พอเกลือน่ะ เกลือเพิ่นใส่แต่ทำอิฐละ
อืมเอา พอละ
อืมพอดีบัดนี้นะ
บ่ต้องซิมก็ได้ละมันนี่
ซิมก็แซ่บละเอามากินนำกันเด้อจุเจ้าแซ่บๆนำกันแบบนี้นะ เด้นี่ก็เป็นเหยื่อมันเนาะมัน อ่าธรรมดาข้าวปุ้นยายมานี่เหยื่อมันสิเป็นกะหล่ำเนาะกะหล่ำเฮาบ่มีเฮาก็เลยเอาผักกาดยอ มาแทน กะหล่ำบักถั่วหอมป้อมหอมบัวน่ะไป นี่ผักกับเฮาน่ะ บักถั่วซาลารี่หอมลาบหอมเวียด แครอทแล้วก็ยังบักเผ็ดดิบจังได้บักเผ็ดดิบมาใส่ มาเด้อจูเจ้าแล้วล่ะได้นี่กำลังสิกินเด้อนี่เด้อแซ่บๆนำกันเนาะ ข้าวปุ้นแม่ใหญ่อ่าบ่แม่นแม่ใหญ่แม่อ่ายายมาเนาะ ยายมาเดี๋ยวนี้เราคือสิเฒ่าหลายละเพราะว่าข้าวปุ้นยายมานี่ตั้งแต่คุณสามียำน้อยพู้นเด้ห้าสิบปีหลังละ โอเคมากินนำกันแซ่บๆบัดนี้นะ เด้อันนี้ถ้วยคุณสามีเด้อนี่เด้อ ถ้วยบักใหญ่เลย ข้าวปุ้นลูกฝาแฝด แซ่บคือกันเลยแซ่บๆมามา สบายดีพี่น้องเอาสบายดีพี่น้องกันแน่
ไปดี
อ่าวันนี้ฮอดตอนกินเนาะมาเด้อมากินข้าวปุ้นนำกันมื้อนี้คุณสามี กินซุ่มกันกับคุณสามีสองคน ลูกยังบ่ได้กินเทื่อลูกหั่นน่ะ ผู้ใหญ่หั่นยังอั่นไปออกกำลังกายอยู่ตารางอยู่ มาเด้อมากินนำกันแซ่บๆมืดติเนาะ ยายมานี่ตะกี้เราอั่น เราอยู่ฝั่งไทยเราอยู่ฝั่งโพนพิสัย บ้านนั้นแม่ย่าแหละ แม่ของอัน เสด็จผัวนี่แหละ เราอยู่ฝั่งนั้นแล้วเราห้ามมาขายอยู่ฝั่งลาวทุกมื้อข้ามมาขายอยู่ฝั่งลาวทุกมื้อ ก็บ่ทุกมื้อก็บามื้อแล้วว่ะแม่นบ่
อืม
มื้อสองมื้อมาแม่นบ่
ก็ โดนๆก็ได้กินเทื่อนึงมามาเทื่อนึง
เดี๋ยวต้องมีเงินซื้อกินเดือนหนึ่งเด้
อืม ก่อนเขาเจ้าอะนะ เขาเจ้าขายแบบ
เดือนๆมีเงินซื้อกินเดือนหนึ่งบ่แม่นโดนๆมาเดือนหนึ่ง
เขาเจ้าขายแบบที่ว่าเขาเอิ้นตับบ่
อืม
ตับข้าวปุ้นนะเอาเอาจากตับบ่จังซี่นะ
อืม
สองตับสามตับแล้วก็เขาเจ้าก็ไล่ราคาแบบแบบนั้นเลย
จับติบ่
เออจับอ่า
อืม
แต่ก่อนเขาเจ้าอะนะจ่ายเงินบาทเงินกีบได้ทั้งสองฝั่ง
อ่า
เงินบาทเลย
แต่ก่อนใช้ได้ทั้งเงินบาทเงินกีบว่าซั่นอยู่บ้านโดน ฟังอันบ้านโดนกับโพนพิสัยหนองคายนะ เจ้าหน่อยสิพากันไป ซอกซื้อเครื่อง ซื้อเครื่องมาแปลงเรือน ก็สิมาเฮ็ดอันแปลงห้องลูกสาวว่าแปลง ซื้อแวน ซื้อแวนมาใส่ห้องลูกสาวแวนใหญ่เพิ่นอยากได้แวนใหญ่ เพิ่นมีแต่แวนตั้งบัดนี้สิเอาแวนติดฝาเลยให้เพิ่น ข้าวปุ้นตัวนี้เส้นมันบ่มันบ่อันนั้นเลย แต่มันบ่เหนียว ได้หยังกินเนาะพี่น้องน่ะมาซุ่มกันเด้อเอาสามัคคี อืม
ພໍດີບໍ່ ຈາງ ເຄັມ
อืม ทอด ข้าวปุ้นแม่ใหญ่มาก่อนสิว่าแนวเราหาบไปขายอยู่พุ่นซุมื้อเนาะ เพิ่นเคยกินเด้เพิ่นก็เลยเอิ้นข้าวปุ้นแม่ใหญ่มา อื้อ เป็นยายแล้วเดี๋ยวนี้ <coughs> เฒ่าหลายละ ยังอยู่อยู่บ่ล่ะ
ປະມານສີ່ ໂອ້ ລາວແປດສິບປາຍປີແລ້ວ
อ๋อแปดสิบปลายอยู่ ห้าสิบปีหลังหาพูด
ຫ້າສິບປີ
เมื่อวานได้กินเป็ด เป็ดเผา ยังบ่หมดเทื่อหรอ สิกินต่ออยู่มื้อแลง เผ็ดแล้วข่อยจำ กินมักเผ็ดบ่ได้ คุณสามีนี่กินเผ็ดได้ก่อนนั่น นางนานะ อยู่ไกลพ่อบอก เอายับเข้ามาเด้อ พอดีบ่ปานนี้เทื่อง แจ้งแดดแล้วเนาะมันขี้ไก่โพด ไก่หลายก็เว้าบ่ได้ยินมันบอกเสียงนางๆนี่แหงแหบ มีหลายข้าวปุ้นโพดยังเฮ็ดบ่ค่อยเด้อ ว่าสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ยังบ่ได้เฮ็ดแต่ก็เฮ็ดอันอื่นไปตลอด เพราะมันยังบ่มีอัน บางอันเราก็ยังเฮ็ดบ่ได้เพราะมันยังบ่มีวัตถุดิบเทื่อ มีแต่วัตถุสุกวัตถุดิบบ่มี เราลืมถาม ยายมาเราขายถ้วยเท่าไหร่ตะกี้
บ่จื่อนำโดน ตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นเงินบาท สี่บาทเท่าใดข้อยก็บ่อยากจื่อแล้วมันเงินกีบเท่าใด แต่ว่าจื่อได้ก็สิแม่นบาทหนึ่งสองบาทสามบาทนี่บ่
พ่อ
ประมาณนั้นแหละ
ตะกี้เงินไทยเงินลาวจ่ายได้ได้เบิดวันที่สองฝั่ง
น้อยบาทน้อยกว่าบาทหนึ่งเขาเอิ้นสตางค์แม่นบ่
อืม
สี่สตางค์ต่อบาทหนึ่งซี้นะ
อืม
แปลว่าสตางค์หนึ่งก็ซื้อขนมได้
อ่า
หนึ่งส่วนสี่ของบาท เดี๋ยวนี้เขา แต่ก่อนฮ้องยาย เดี๋ยวนี้น่ะ
เปลี่ยนมาเอิ้นแม่ใหญ่บ่
แม่ใหญ่แม่ใหญ่เออแม่ใหญ่ เพราะว่าเลาเฒ่า กับพี่น้องกันนั่นล่ะ
อืม
แม่ใหญ่ลาแม่ใหญ่มา
อยู่ฝั่งนั่นน่ะ
อืม
แม่ใหญ่มาแม่ใหญ่ลา เป็นเอื้อยน้องกัน
อืมครับ แล้วเขาเจ้าก็บ่เอาผัวทั้งสองเลย
อืม นางๆกินเบิดแล้วได้เนี่ย เพราะว่ากินถ้วยน้อยกว่าเพิ่นแน่
มันพริกพอละเศร้าโพด
นางๆก็เป็นคนกินไวแน่ ขอให้บกกลับสมัครเผ็ดเผ็ดละ เผ็ด อืม น้ำก็ได้ โอ้ยอิ่มอันเนี้ย ข้าวสวยมื้อเช้านี่บ่ได้กินมื้อเช้านี่กินกาแฟ กาแฟแล้วก็ไปลกหญ้ามื้อหน่อยนึงมื้อเช้านี่ ลกหญ้าเมียนหญ้าอยู่หน้าบ้าน กินมื้อเช้ามื้อสวยยังมื้อแลงบัดนี้ บ่แล้วเป็นจักเทื่อเนาะคนนี่แม่นบ่เจ้า
มื้อแลงสิกินบ่
กินหยัง
มื้อแลงบ่กินติ
อิ่ม
ดื่ม
อิ่ม อิ่มละ โอเค กินมากระโดนแล้วเนาะ สิได้อัน อำลาพาจากพี่น้อง พ้อกันใหม่โอกาสหน้าเนาะ สิซอกเฮ็ดหยังกินแซ่บๆมาสู่พี่น้องสู่เบิงสู่กิน โอเคสุดท้ายนี้ก็ขออวยไชให้พรเนาะพี่น้องที่ว่าผู้ที่ว่ามาเบิงเข้ามาเบิงนางๆติดตามนางๆหลวงพระบางเนาะ ก็ขอให้มีโชคมีชัยสุขภาพเข้มแข็ง ร่ำๆรวยๆ บ๊ายบาย